สวัสดีครับวันนี้เราก็มาอยู่กันที่น่านนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่อำเภอเวียงสาจังหวัดน่านนะครับ วันนี้มาบ้านเกิดแม่เออแม่เกิดที่น่านนะฮะแม่มาทำธุระ อี พี นี้ทริปนี้ก็คือก็จะไปเที่ยวปัวต่อกันด้วยนะคะ ถ้าทำธุระอะไรเสร็จก็ไปเที่ยวปัวต่อ ก็ไม่เคยไปอยู่น่านมาตลอดแล้วคือทุกๆปีก็มาเที่ยวน่านแต่คือไม่เคยเที่ยวอำเภออื่นเลยนอกจากในตัวเมืองแล้วก็สถานที่ท่องเที่ยวนิดๆหน่อยๆแต่คือไม่เคยไปปัวเลยทริปนี้เราก็จะไปปัวกันนะฮะจะเป็นยังไงจะสวยแค่ไหนจะเก็บภาพบรรยากาศมาให้ดูว่าเราไปทำอะไรกันที่ปัวบ้างนะครับโอเคครับ สวัสดีเช้าอันสดใสไม่สดใสอันนี้บ่ายแล้วหลับไปเลยถึงช่วงบ่ายแม่ไปทำธุระนี่ก็มากินก๋วยเตี๋ยวที่ก๋วยเตี๋ยวห้อยขาที่กำลังเข้าตัวเมือง รุยไปปัวต่อแต่คือจะเข้าเมืองไปซื้อฟิล์มก่อนครับ ฟิล์มม้วนก็คืออยู่นครปฐมก็คือตั้งนานไม่หาซื้อพอจะไปซื้อวันมาคือหมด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 แล้วก็จะขับรถต่อไว้เจอกันที่ปัวครับบายตอนนี้มาอยู่กับที่วัดภูเก็ตตำบลวัลนครนะครับอำเภอปัวจังหวัดน่านเดี๋ยวเข้าไปดูข้างในว่ามีอะไรก็สวยนะมันเป็นแบบเป็นวิวชมวิววัดที่ชมวิวมากเดี๋ยวมีวิวตรงนู้นเดี๋ยวไปดูเดี๋ยวไปดูสวยจริงสวยอยู่แล้วก็มีที่ทำบุญฝั่งทองครับลูกนิมิตเนี่ยข้างหลังอยู่ข้างหลังเฮ้ยอารมณ์ได้อยู่โหเฮียข้างล่างก็สวยอ่ะข้างล่างคือแบบทุ่งนาสวยจัดเดี๋ยวเราก็ไปหารีสอร์ทพักก่อนนะแต่ไม่รู้จะไปรีสอร์ทไหนก็เดี๋ยวเราไปดูกันว่าอารมณ์รีสอร์ทที่นี่มันเป็นอย่างไรนะครับ ถึงแล้วที่พัก มันจะเป็นที่พักที่ชื่อว่าม่อนปัวนะ ดูบรรยากาศบรรยากาศ อันนี้ก็จะขึ้นมาข้างบน มันจะมีชั้นล่างกับชั้นบน ก็คือขับรถขึ้นมา เออ จะดูชั้นล่าง เนี่ย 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 ก็เป็นทางขึ้น ขึ้นมาเลย อากาศเย็น ช่วงนี้ก็คือมาคืออากาศเย็น อ้อ สบาย แต่รอห้องพักไม่รู้ว่ามันจะมีหรือเปล่า
ปัดฝาย เอาไปช้ำได้เลยเนี่ยถ้าถ้าเป็นจมูกเนี่ยจะคุด คุดแล้วก็ปัดฝายเอาไปช้ำได้เลย
โอ้ย ห้องพักสี่เตียง คือสี่เตียงพอดีนะ สี่คน ก็เดี๋ยวเราจะไปตลาดก่อนนะครับ ไปซื้ออะไรกิน แล้วไปดูที่ตลาดนะครับ ว่าจะมีอะไรจะซื้ออะไรบ้าง บ๊ายบาย สวัสดีตอนเช้านะครับ นี่ก็ตอนเช้าของวันที่ ยี่สิบเอ็ด เจ็ดโมงสี่สิบ จะสายไหม สายก็ไม่สาย ไม่รู้เหมือนกันว่าจะสายไหม ต้องเดี๋ยวไปกินข้าว ที่นี่เขาก็มีกับข้าวให้กินนะ ตอนเช้าเขาทำไว้ให้ แต่คือตอนนี้ก็คือลำบากกับกะใส่รองเท้าอีก อื้อหือ ดูบรรยากาศ ตอนเช้า ป่าทั้งนั้น อื้อหือ เดี๋ยวค่อยไปดูบรรยากาศตอนเช้าข้างล่างว่าเป็นยังไง ไปดู ต้มหมกไข่ เราก็มาถ่ายรูปเก็บบรรยากาศเสร็จแล้วนะครับ แล้วเดี๋ยวเราก็จะไป ไหนต่อไม่รู้ น่าจะเป็นวัดแหละ เดี๋ยวค่อยไปดูกันนะครับ นี่ก็เป็นถนนตรงกลางมีไผ่ให้ถ่ายรูปสวยมาก ไม่ถ่ายแล้วไม่มีอะไร ตอนนี้เราก็แวะมาที่เขาเรียกอะไร ฝาย ฝายน้ำย่างเหรอ
เราไปทำงานมาแบกได้ไงลูกหนัก
โอ้โห เยอะกว่านี้อีก ฝายกั้นน้ำนะ น่าลงไปเล่นจัดตรงโน้นอะ มันจะมีของขายนะแล้วก็เสื้อผ้าอะไรพวกนี้ มันจะเป็นน้ำตกศิลาเพชร เดินเดินไปดูน้ำตกดีกว่า ที่จริงมันก็มีของขายนะ ถ้ามันเป็นพวกวันหยุดอะไรพวกเนี้ยเนี่ยร้านปิด ร้านปิด วันนี้เป็นวันธรรมดา ไม่ค่อยมีคนเที่ยว เขาก็เลยปิด มาเดินดูเรื่อยๆ น้ำตก อันตรายระวังเด็กจมน้ำ นี่น้ำตก <laughs> แต่ว่ามีแค่นี้นะ แต่ว่าสวยอยู่ สวยอยู่ บรรยากาศดีมาก ตอนนี้ ณ ตอนนี้นะ วันนี้ ณ เวลานี้ คือไม่มีใครเลย มีแต่ครอบครัวเรา แล้วสบายดีนะ มันไม่มีใครเข้ามาเลย เฮ้ยแม่ผีเสื้อนี่ด้วย ตอนนี้เราอยู่ที่ก๋วยเตี๋ยวไผ่ยักษ์น่านนะ แวะมากิน นี่ฮะ บรรยากาศก็คือดีมาก มันเหมือนว่าเป็นทุ่งนา คือรอบๆเป็นทุ่งนา คือเขาจัดร้านได้ดีมาก ก็คือเดินไปเรื่อย มีทางเดินไปเรื่อย ที่ถ่ายรูปก็สวยนะ สวยมาก มาม่า ตอนนี้ก็มาที่วัดศรีมงคลหรือวัดกงนะ อยู่อำเภออะไรไม่รู้ <laughs> ลืม สวยนะ มีตลงตลาดด้วย เดี๋ยวไปดูภาพบรรยากาศ เก็บไป เก็บไป
ดม มีการดมด้วยเหรอ ดมได้ชิมพอได้น้ำพริกคากับมีนะคะหอมเอาใส่ลาบใส่ยำกินกับข้าว
หอมหอมพ่อ
ตอนนี้ก็อยู่ในวัดนะโอ้แต่คือเฮ้ยวัดสวย สวยมาก จากดูข้างหลังอะสวย โอ้แล้วก็มีอะไรวะฮักนา อ๋อ ตลาดชมทุ่งนะ มีพวกร้านกาแฟกาแฟอยู่ข้างล่างอะ ข้างล่างก็เป็นทุ่งนา เขาทำตอนนี้นะฮะเราอยู่กันที่วัดพระธาตุแช่แห้งอยู่ในเมืองจังหวัดน่านนะฮะ เป็นวัดประจำปีคือเกิดปีเถาะนะ เป็นวัดของคนเกิดประจำปีเถาะ เดี๋ยวไปดูข้างในว่ามีอะไรตรงข้างหน้าก่อนทางเข้าวัดนั้นก็จะมีร้านค้าขายขายพวกอาหารน้ำเสื้อผ้าตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่ศาลหลักเมืองจังหวัดน่านกันนะครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่วัดภูมินทร์ก็อยู่ในเมืองอยู่กันแหละ เป็นวัดเก่าแก่เป็นวัดที่อยู่กลางเมืองน่าน นี่นะที่รูปหลายๆคนเห็นกันและพูดถึงกันกระซิบหลักเมืองน่านนะ ใครที่จะมาน่านก็มาวัดนี้ดีกว่า สวัสดีครับวันนี้ก็เป็นวันที่สามแล้วนะครับที่อยู่น่านวันนี้ก็จะกลับแล้วแหละเคลียร์ของแล้วกินข้าวที่บ้านเตรียมตัวกลับแล้วก็จะแวะซื้อของฝากที่แพร่ที่แถวๆเด่นชัยนะฮะไปซื้อของฝากก็เดี๋ยวไปดูกันว่าตรงนั้นมีอะไรน่าซื้อเป็นของฝากมั่งมันก็จะมีพวกเอ่อหมูยอแค่หมูพริกแล้วของฝากจิปาถะอะไรเยอะแยะนะครับเดี๋ยวไปดูกันโอเค